เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แกงคั่วฟักทองใส่ฟันสิงโตค่ะ อร่อย
รสชาติดีไม่ขมเพราะลวก ฟันสิงโตไปแล้วตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือได้ที่ก็นำผักลงไปนะคะ
ผักจะเป็นสีเขียวสวยนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปแช่ น้ำเย็นนะให้เป็นสีเขียว
เครื่องแกงอุปกรณ์แกงก็มีฟักทองนะคะ มีกะทิกระป๋อง มีฟันสิงโตที่ลวกแล้วนะคะ แล้วก็มีเห็ด หอมสดนะคะ แล้วก็พริกแกงค่ะ ค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ เคี่ยวจนกะทิแตกมัน ให้หอมนะคะ หลังจากนั้นใส่พริกแกงนะคะ ลงไป หลังจากใส่พริกแกงนะคะ ก็คนให้หอม เคี่ยวกัน สักพักนะ หลังจากนั้นเราเมื่อหอมดีแล้วนะคะ เราก็มาใส่ผักทุกชนิดลงไปนะคะ ใส่เห็ดลงไป ใส่ฟักทองนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้ หลังจากตั้งเดือดใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ เดือดได้ที่ฟักทองเริ่มสุก แล้วก็ใส่ฟันสิงโตที่ลวกไว้นะคะ ลงไป
ชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ
เท่านี้ก็สุกแล้วนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติดีค่ะ ไม่ขมเพราะลวก ฟันสิงโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แกงคั่วฟักทองใส่ฟันสิงโต อร่อย
แกงคั่วฟักทองใส่ฟันสิงโตค่ะ อร่อย